สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องผมม้าหน้าเต๋อ EP สิบหก หลังจากคลิปที่ฟางเล่นขนมเม็ดจนเมาถูกแชร์แบบเห็นหน้าฟางชัดแจ๋วไปทั่วโรงเรียน จนเธอโดนไล่ออกจากโรงเรียน และครูสมจิตก็ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายขึ้น ครูแอนก็เลยขอให้ฟางมาร่วมด้วย และให้เพื่อนๆในแก๊งหน้าม้าไปชวนฟาง ฟางก็ตกลงที่จะไปเข้าค่ายด้วยกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ที่โต๊ะของแก๊งหน้าม้า น้ำฝนกับข้าวเจ้ามาถึงก็เห็นมินนั่งอยู่คนเดียว ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่าช่วงนี้โอเปิลดูท่าทางแปลกๆ หรือโอเปิลมีอะไรแต่ไม่ยอมบอก มินก็เริ่มเป็นห่วงโอเปิลทางด้านโอเปิลที่ตอนนี้มาคอยรับใช้พวกเชอรี่อยู่ วิ่งซื้อน้ำซื้อหนมพริกป่นที่ยังไม่ได้น้ำก็ใช้ให้โอเปิลวิ่งไปใหม่อยู่แบบนั้น พวกเชอรี่ก็ยังให้โอเปิลทำการบ้านให้อีก พี่นุชที่คอยนั่งสังเกตการมาสักพักก็ทนไม่ไหว เรียกเชอรี่ไปคุยด้วยแต่เชอรี่ก็เดินหนี ในห้องเรียนมินโทรหาข้าวเจ้า ถามหาโอเปิลเพราะว่าหายไปตั้งแต่เที่ยง โทรศัพท์ก็ทิ้งไว้ถามใครก็ไม่มีใครเห็น น้ำฝนก็เลยเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วข้าวเจ้าก็เลยขอออกไปหามินก่อน ตัดมาที่โอเปิลนั่งทำงานกองโตให้กับแก๊งเชอรี่พริกป่นก็ถือข้าวถือของมาเรียกให้โอเปิลไปช่วย โอเปิลพะรุงพะรังจนน้ำหกใส่รองเท้าของพริกป่นพริกป่นก็เลยสั่งให้เช็ด เพื่อนในกลุ่มก็บอกให้โอเปิลเอาผ้าเช็ดหน้าเช็ดสิ โอเปิลก็ยอมเอาผ้าเช็ดหน้าตัวเองเช็ดรองเท้าให้กับพริกป่น ทันใดนั้นเองมินกับข้าวเจ้าก็เข้ามาเห็น ก็เลยเรียกโอเปิลถามว่าพวกเชอรี่ทำอะไรโอเปิลแต่โอเปิลก็รีบบอกว่าไม่มีอะไร และพวกเชอรี่ก็พากันเดินหัวเราะสะใจออกไป พี่นุชกับพี่ทามก็เข้ามาว่าเชอรี่ว่าพวกเขาทนไม่ไหวแล้ว ที่เชอรี่ทำแบบนี้กับคนอื่น เชอรี่ก็ว่าพี่นุชเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาว่าเธอแบบนี้ พี่นุชถามเชอรี่ว่าอะไรทำให้เชอรี่เปลี่ยนไปขนาดนี้ เชอรี่ก็ว่าเพราะพี่นุชไงทำให้เธอเป็นแบบนี้ พี่นุชก็ว่าตอนที่คบกันเขาเห็นเชอรี่สำคัญที่สุด แต่เชอรี่ทำตัวเอง เชอรี่มองเห็นแต่ตัวเองเคยถามเพื่อนตัวเองไหมว่าอึดอัดกับนิสัยแย่ๆของเชอรี่แค่ไหน เชอรี่ไม่เคยเห็นคนอื่นสำคัญ เชอรี่ก็ว่าพี่นุชเข้าข้างพวกน้ำฝน โดนเฉดหัวมายังไม่รู้อีกโง่จริงๆ พี่นุชก็เดินหนีไปเลย ทิ้งให้เชอรี่ยืนโกรธน้ำตาไหลอยู่แบบนั้น ตัดมาที่ข้าวเจ้านั่งอยู่คนเดียว พี่ทามเห็นก็เข้ามาคุยด้วย พี่ทามที่รู้ว่าตอนนี้ข้าวเจ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ก็ดึงข้าวเจ้าขึ้นมาปล่อยผม แล้วก็ชวนข้าวเจ้าเต้น มาถึงวันเข้าค่ายฟางก็มาเข้าร่วมด้วย และการเข้าค่ายครั้งนี้จะมีเวลาสามวันสองคืน ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสาร มือถือจะโดนยึดไว้ ขณะที่นั่งอยู่ในแถวพวกเชอรี่เห็นฟางกลับมาก็พากันงงเป็นไก่ตาแตก เชอรี่บอกเพื่อนว่าถ้าหลักฐานชัดขนาดนั้นฟางยังรอด พวกเราก็ไม่ต้องกลัว หลังจากเลิกแถวพริกป่นก็จะไปหาเรื่องแก๊งหน้าม้า แต่เชอรี่ก็ห้าม บอกว่าเธอไม่อยากปวดหัว แล้วก็สั่งไม่ให้เพื่อนสร้างเรื่องอีกเด็ดขาดแต่พริกป่นก็ไม่สนใจเดินเข้าไปหาฟางทันทีถามฟางว่าโรงเรียนไล่ออกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมาเสนอหน้าอะไรตรงนี้เขาเจ้าก็เลยบอกว่าครูแอนอยากให้ฟางมาด้วยฟางก็บอกพริกป่นว่าให้พอได้แล้วจะทำยังไงถึงจะเลิกยุ่งกับพวกเธอหรือเธอต้องไหว้ถึงจะเลิกยุ่งกับเพื่อนของเธอฟางก็ยกมือไหว้มินก็ห้ามฟางไว้ฟางเลยบอกว่าถ้าทำให้พวกพริกป่นไม่ยุ่งกับเพื่อนๆได้เขายอมพริกป่นก็เลยบอกว่าเธอจะยอมทำเป็นไม่เห็นพวกฟางสักสองสามวันก็แล้วกันแล้วก็หันมาถามฟางว่าทำไมเด็กน้อยขนาดนี้ทั้งขี้แพ้ทั้งอ่อนแอกระจอกจริงๆพูดแล้วก็เดินหนีฟางที่ทนไม่ไหวแล้วก็เดินเข้าไปตบกระบาลพริกป่นจนร่วงลงไปกองกับพื้นเพื่อนๆถึงกับตกใจมากพริกป่นก็ไม่ยอมนัดฟางไปที่หลังโรงเรียนพวกข้าวเจ้าเตือนฟางแล้วบอกว่าไม่คุ้มอย่าไปแลกกับคนพวกนี้แต่ฟางบอกว่าเธอไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วตั้งแต่โตมาเธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเธอขอสักครั้งละกันแล้วบอกให้เพื่อนอยู่เฉยๆอย่าเข้ามายุ่งเพื่อนเชอรี่ก็ขู่ฟางว่าชั่วโมงบินมันต่างกันเอามือเขียนแต่หนังสือไม่เคยเอามาตบจะไหวเหรอมินก็เลยจะร่วมด้วยแต่ฟางก็ไม่ยอมบอกว่าเธอจัดการเองพริกป่นก็แฟร์ๆบอกเพื่อนของเธอเหมือนกันว่าไม่ต้องเข้ามายุ่งและก็ไม่รอช้าพริกป่นเปิดก่อนได้เปรียบฟางก็ร่วงลงไปอยู่ที่พื้นข้าวเจ้าที่เห็นเพื่อนตบกันก็ทนไม่ไหวสั่งให้หยุดแล้วก็ดึงฟางออกมาแล้วบอกให้พริกป่นเลิกยุ่งกับเธอได้แล้วและถึงฟางจะถูกขึ้นคร่อมอยู่แต่ตอนนี้หน้าพริกป่นยับเยินมากเพื่อนๆพาฟางมาเช็ดหน้าเช็ดตาฟางก็ว่าเธอรู้สึกดีเหมือนได้ปลดปล่อยเพื่อนๆก็ถึงกับพากันขำสักพักมินก็เดินออกมากับโอเปิลแล้วก็บ่นว่าโอเปิลฉี่นานมากในที่ประชุมระหว่างนั่งฟังวิทยากรพูดโอเปิลก็ปวดฉี่อีกแล้วช่วงพักกินข้าวเขาเจ้าเรียกมินมานั่งด้วยกันแต่ปูที่นั่งอยู่ก็จะลุกขึ้นหนีพวกน้ำฝนก็เรียกเอาไว้ปูก็เลยยอมนั่งอยู่ต่อมินก็นั่งเคลียร์ผักทิ้งปูก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเคลียร์ก็มาให้เธอได้นะมินถึงกับดีใจที่เพื่อนยอมคุยกับเธอแล้วระหว่างนั่งกินอยู่โอเปิลก็ทำท่าผะอืดผะอมวิ่งไปอ้วกมินก็รีบตามไปดูให้ไวตอนมืดก็มีกิจกรรมเล่นเกมกันทั้งสองแก๊งก็เผลอเล่นกันไปหัวเราะด้วยกันไปเช้าวันต่อมาครูใบตาลกับครูบิ๊กก็เจอข่าวของพ่อเชอรี่ล้มละลายเพราะว่าโกงเขามาครูบิ๊กก็เลยตามเชอรี่ให้ไปหาครูบิ๊กเอาข่าวของพ่อให้เชอรี่ดูแล้วก็เอามือถือคืนให้กับเชอรี่เชอรี่รีบโทรหาพ่อร้องไห้บอกพ่อว่าเธออยากกลับบ้านให้มารับเธอด้วยพอวางสายครูบิ๊กก็อนุญาตให้เชอรี่กลับบ้านได้แต่เชอรี่ก็บอกว่าพ่อให้เธออยู่ต่อพ่อยังไม่อยากให้กลับบ้านตอนนี้และหลังจากนั้นเชอรี่ก็เงียบไปเลยเพื่อนถามอะไรก็ไม่กล้าบอกในกิจกรรมวิทยากรก็พูดถึงเรื่องพ่อแม่ให้เด็กๆฟังเชอรี่ยิ่งฟังก็นึกถึงพ่อก็ยิ่งร้องไห้เข้าไปใหญ่ในวันเปิดเรียนในแก๊งเชอรี่ก็ชวนกันคุยเรื่องพ่อของเชอรี่พอเชอรี่มาถึงพริกป่นก็พูดขึ้นมาว่าจะพาไปเลี้ยงข้าวแล้วก็หันไปบอกเชอรี่ว่าเลี้ยงเชอรี่ด้วยนะเชอรี่ก็ถึงกับนิ่งไปเลยแล้วก็ไม่ยอมไปกินกับเพื่อนตัดมาที่โอเปิลมาเรียนด้วยสภาพที่แย่มากอ้วกไม่หยุดจนปูทักว่าอาการโอเปิลเหมือนคนท้องเลยนะโอเปิลก็ลุกขึ้นไปอ้วกอีกแล้วโอเปิลนั่งอยู่ในห้องน้ำก็เอาเบอร์คนที่ชื่อเจสุออกมาดูตอนพักเที่ยงพวกพริกป่นก็มากินข้าวกันก่อนไม่รอเชอรี่ที่นั่งสอบอยู่ พริกป่นบอกเชอรี่ว่าเธอหิวใครจะไปรอทุกทีเชอรี่ก็ไม่ได้ทำข้อสอบนานคราวนี้ทำเป็นมากลับตัวกลับใจและก็เรียกให้เชอรี่กินขนมที่เธอซื้อมาได้นะบอกให้เชอรี่เก็บเงินไว้ใช้เพื่อฉุกเฉินเชอรี่ก็เลยเดินหนีไปเพื่อนในกลุ่มก็ว่าพริกป่นว่าจะไปซ้ำเติมเชอรี่ทำไมเชอรี่เป็นเพื่อนเรานะคนที่ทำคือพ่อเชอรี่ไม่ใช่เชอรี่เพื่อนก็ต้องให้กำลังใจเพื่อนทางด้านเชอรี่ที่หนีมานั่งอยู่คนเดียวในห้องประชุมพี่นุชก็เข้ามากอดปลอบเชอรี่น้ำฝนที่ยืนดูอยู่ข้างนอกก็ถึงกับน้ำตาไหลตอนมืดโอเปิลมาขอนอนกับข้าวเจ้าที่บ้านมาถึงแม่ข้าวเจ้าก็ทำอาหารอยู่โอเปิลได้กินอาหารก็วิ่งไปอ้วกอีกแล้วตอนมืดโอเปิลแอบไปเข้าห้องน้ำก็เดินชนกับแม่ข้าวเจ้าจนทำถุงยาถุงนึงหล่นแม่ข้าวเจ้าหยิบถุงยาไปดูถามโอเปิลว่าคิดว่าแม่ไม่รู้หรอว่าเป็นยาอะไรทำอะไรคิดบ้างไหมข้าวเจ้าวิ่งลงมาแม่ก็บอกให้ข้าวเจ้าถามโอเปิลว่าทำอะไรในบ้านของเธอและแม่ก็ส่งถุงยาให้กับข้าวเจ้ามันเป็นยาที่จะเอาน้องออกนั่นเองข้าวเจ้าร้องไห้ถามโอเปิลว่าท้องหรอทำไมถึงทำแบบนี้โอเปิลก็ร้องไห้บอกว่าเธอไม่อยากเป็นเด็กใจแตกที่ท้องไม่มีพ่อและโอเปิลก็หันไปกราบขอโทษแม่ข้าวเจ้าเธอบอกว่าถ้าเธอทำที่บ้านแล้วเป็นอะไรไปกลัวแม่จะเสียใจแม่ข้าวเจ้าก็ร้องไห้ตามกอดโอเปิลห้ามโอเปิลไม่ให้ทำแบบนี้อีกเช้าวันต่อมาพริกป่นก็เข้ามาขอโทษเชอรี่เชอรี่ก็ว่าเธอไม่โกรธหรอกเธอรู้อยู่แล้วว่าพริกป่นเป็นพวกปากเสียพูดอะไรไม่ค่อยคิดและทั้งสองคนก็กลับมาดีกันและเรื่องราวในโรงเรียนนี้ก็จบลงทุกคนก็มาสอบในวันสุดท้ายข้าวเจ้ากับพี่ทามก็ดูเหมือนจะมีใจให้กันพี่นุชก็เริ่มจีบเชอรี่ใหม่อีกครั้งฟางที่ตอนนี้ไม่ได้คุยกับลูกหมูเพราะเธอบอกเลิกหมูไปตั้งแต่ที่มีเรื่องแต่ลูกหมูก็ยังคงรอเธออยู่และช่วงนี้เธอก็ใช้เวลาว่างไปเก็บยอดชาอยู่ที่ดอยในระหว่างที่ยังไม่ได้เริ่มเรียนใหม่จบลงไปแล้วสำหรับผมมาหน้าเต๋อตอนจบเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย